มาธิกับลุงแล้วใช่ไหม เป็นไงสมาธิของลุงเป็นยังไงบ้าง
เหมือนนั่งสมาธิในใจ
ฮะ
เหมือนนั่งสมาธิในใจ
ในใจอ่ะ อ๋อเนี่ยตะกี้หนูบอกเลยนะนั่งแป๊บเดียวเหรอ แป๊บเดียวเห็นอะไรบ้างอ่ะ
พระพุทธรูป
นะเห็นพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ไหม ใหญ่ใช่ไหมแล้วพระเจ้า หนูขอพรใช่ไหม พระเจ้าพาหนูไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
สวนสัตว์
นะ
สวนสัตว์
เนี่ยโอเค ใช่ปะ เนี่ยแต่หนูมีความสุขใช่ไหม เออตกลงหนูเห็นชัดนะ
ชาร์จ
ตอนแรกหนูกลัวๆการนั่งสมาธิตอนนี้หนูกลัวไหม ไม่กลัว ใช่ปะ สนุกไหมนั่งสมาธิตะกี้
สนุก
ฮะ
สนุก
สนุกได้ความรู้เยอะด้วยใช่ปะ โอเค อาสัมภาษณ์พี่หน่อยดิ นี่เป็นพี่เราเหรอ นะพี่เราอะตะกี้ตอนก่อนจะนั่งรู้สึกยังไงแล้วตอนหลังนั่งรู้สึกยังไงเอาไมค์ให้
ก่อนนั่งไม่กล้านั่ง พอ นั่งเสร็จแล้วอยากนั่งอีก
อยากนั่งอีก นั่งแบบนี้สนุกไหม
สนุก
สนุกเรานั่งไม่นานด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วเราไปไหนบ้างอ่ะพุทธเจ้าเห็นพุทธเจ้าเลยใช่ไหม
เสร็จแล้ว
พุทธเจ้าพาไปไหนบ้าง
พาไป สวนสัตว์พาไปนรก
เนี่ยนรกเอาเห็นนรกด้วยเหรอ
เห็น
เห็นชัดไหม
ชัด
ชัดแล้วได้เห็นสวรรค์นะ
เห็นครับ
เห็นชัดด้วยเหรอ
ชัด
ตอนนี้เราเชื่อยังว่าสวรรค์นรกมีจริงไหม
เชื่อ
พอเชื่อแล้วเราจะเป็นเด็กดีหรือเป็นเด็กไม่ดี
เด็กดี
เด็กดีเราอยากทำความดีแล้วใช่ไหม
ครับ
ดีนะใช่ไหมไอ้คนนึง ใช่ไหม ก่อนนั่งคิดยังไงแล้วหลังนั่งรู้สึกยังไง
ก่อนนั่งมันกลัว
กลัวลุงเป็นคนแปลกหน้าด้วยเนาะ เนาะ กลัวแล้วพอหลังนั่งรู้สึกยังไง
รู้สึกดี
นะ
รู้สึกดี
พูดแรงๆเลยเด็กพูดแข่งขันหน่อย
ดี รู้สึกดีแล้วกลัวลุงเหมือนเดิมไหมไม่กลัวแล้ว ใช่ปะ แล้วนั่งได้ความรู้เยอะไหมตะกี้
เยอะ
เยอะสนุกไหม สนุกใช่ไหม
พูดสิพูดอย่ายักหน้า
สนุกเลยใช่ปะ แล้วอยากนั่งต่อไหมมันหน้า
อยาก
นะ
อยาก
อยากฝึกให้เก่งนะมีโอกาสแต่ว่าเรานั่งเสร็จปุ๊บเราต้องไปพักสมองก่อนเราต้องไปนอนก่อนนอนก่อนให้สมองมันดีก่อนแล้วเราค่อยมานั่งใหม่เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
เฮ้ยแล้วตะกี้เนี่ยตะกี้ไปหาใครลืมถามมาสัมภาษณ์ให้เพื่อนหน่อย ตะกี้ นอกจากไปเที่ยวแล้วพุทธเจ้าพาไปเที่ยวแล้วไปหาใครอีก
หาปู่
ไปหาปู่
ครับ
เจอไหม
เจอ
เจอ
ครับ
เข้าไปก่อนไหม
กอด
แล้วปู่ คุยกับปู่ได้ไหมเวลาไปหาเนี่ย
ได้
ได้ด้วยเห็นไหมใช่ปะ
ครับ
แล้วรู้สึกดีไหมแต่ก่อนเราคิดถึงปู่ไหม
คิด
นะ
คิดถึง
แล้วเราพอไปหาได้นี่เราคิดถึงน้อยลงไหม
ครับ
เห็นไหมไอ้เรื่องที่เคยเจอปู่ไหมปู่เดียวกันเนี่ย นะ แล้ววันหน้าอยากไปหาปู่กับพี่เขาไหม สัมภาษณ์หน่อยดิอยากไปไหม
อยาก
อยากใช่ปะแต่ดูเกิดทันปู่ไหม
ไม่ทัน
ฮะไม่ทันแต่ดูรูปได้นะเข้าใจไหมหนูดูรูปเอารูปปู่มาดูได้นะใช่ไหมนอกจากปู่แล้วย่าอยู่ไหม
ดู
ฮะ
ดู
ย่า
ได้อยู่
อะไรนะ
อยู่
อยู่แล้วตากับยายอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ก็ไปดูนะ
แต่ยายอยู่
ฮะ
ยายอยู่
เนี่ย ถ้าตาไม่อยู่แล้วก็เอารูปตามาดูเข้าใจไหม เอาชื่อด้วยเอาชื่อเอาตาเอารูปตามาดูแล้วลองไปหาดู
มีอยู่ตอนอยู่ที่บ้าน
นะ อยู่ที่บ้านใช่ไหมเอาไม้สัมภาษณ์ก่อน มีอยู่ใช่ไหม
นี่ครับ
อยู่ที่บ้าน
ครับ
ไอ้แต่ว่าตาเสียแล้วเด็ก
ครับ
ตาแล้วเสียไปดูนะคิดว่าแล้วเราคิดว่าเราไปสามารถไปหาดูได้ไหมไปหาท่านได้ไหม
ได้
วิธีลุงอ่ะ จำได้อยู่ไหม
ได้ครับ
มีอะไรมาเล่าให้ลุงฟังนะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสนะ เอาขอบคุณลุงแล้วใช่ไหม ดีไม่เป็นไร
ปีหน้ามาใหม่ปีหน้าพระธุดงค์
สาธุปีหน้ามาเจอกัน แล้วมีเรื่องมาเล่าให้ลุงฟังแล้วกันโอเคนะ พระเจ้ายัง เห็นชัดไหม
ครับ
ชัดรู้สึกยังไง รู้สึกเห็นพระเจ้าแล้วรู้สึกมีความทุกข์ปกติรู้สึกมีความสุข
มีความสุข
สุขมากรู้สึกน้อย
มาก
นะ
สุขมาก
สุขมากเดี๋ยวถามนี้ แล้วหนูคิดว่าพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ไหม ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้ามีชีวิตไหม หนูคุยกับพระเจ้าได้ไหมว่าที่หนูขอพรพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยไหม
ตามที่ตลอดตามหมดแล้วไม่ขึ้น จะลดราคาได้เท่าไหร่
ขอพรได้คุยกับพระเจ้าได้ไหม ได้หนูน้อยมาชื่ออลิสใช่ไหมอลิสบอกให้จบขอพระเจ้าเที่ยวดิเที่ยวที่ไหนดิ
พี่เจจะไปเที่ยวที่ไหน
หมดยัง
นะ
ช้างล้างอยู่
พี่จะไปเที่ยวที่ไหน
โจอยากไปเที่ยวที่ไหน
สวนสัตว์
สวนสัตว์ขอพระเจ้าไปเที่ยวสวนสัตว์อลิสนับ1 ถึง 10นี่ดูว่าโจจะสามารถไปเที่ยวสวนสัตว์ได้ไหม
หนึ่ง สอง
อลิสตั้งใจถามหน่อย
สี่
เดี๋ยวเรามาช่วยถามด้วยนะ
ห้า
ผิดท่าหน่อย
หก เจ็ด แปด เก้า 10
10ถามที่เขาเห็นสวนสัตว์ยัง
เห็นสวนสัตว์ยัง
นะ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วเขาเห็นแล้วเห็นสัตว์อะไรบ้างในสวนสัตว์
เห็นสวนสัตว์อะไรบ้าง
นะ เห็นอะไรบ้างในสวนสัตว์
เห็นช้าง
ช้าง มีสัตว์อะไรบ้างหนูตั้งใจถามหน่อย ให้บอกสัตว์มา3อย่างนี้เห็นสัตว์อะไรบ้าง
ช้างแล้วอะไร
จระเข้
จระเข้
เฮ้ย อะไรอีก
ยีราฟ
ยีราฟเห็นชัดไหม ชัดเลยเหรอ กล้าไปขี่หลังจระเข้ไหม เราบอกให้เขาขี่ให้เขาไปขี่หลังจระเข้หน่อย
หนึ่งจังหวัด
เฮ้ยถ้าตัวจริงไปขี่ไม่ได้เลยนะแต่นี่เราถอดจิตไปมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
มันเป็น
ถามไปถามดิเขาได้ไปขี่หลังยัง
อย่างยัง
ขี่หลังแล้วใช่ปะ
จระเข้นิ่มไหม
แข็ง
ฮะ
ไข่
แข็งจระเข้รู้สึกได้เลยเหรอจระเข้ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ไปจับมันแยกเขี้ยวดิ
อะไร
ลองดูนะ กล้าไหมกล้าจับมันแยกเขี้ยวไหม ฮะ
จิตน่ะ
เอาตะกี้ชื่ออะไรโจ้นะโจ
โห
โจอะจับมันแยกเขี้ยวดูฟันมันหน่อยเอามือไปจับฟันมันด้วยฟันแต่ละซี่มันเป็นไงบ้างคมไหม
แหลม
ฮะ
แหลม
แหลม เป็นไงเสียวไหม ฟันแต่ละซี่มันใช่ไหม
ร่วมกันกี่คน
ถ้ามันงับมาเนี่ยโอ้โห
ไม่ไหว
มันไม่ปล่อยด้วยนะเข้าใจไหม แล้วมันชอบหมุนตัวด้วยพองับเสร็จมันชอบหมุนตัวใช่ปะ
แขนขาด
แล้วหนูเห็นอะไรอีกไหม ตอนนี้อยู่สวนสัตว์ประเทศอะไรวะ
ประเทศไทย
ฮะประเทศไทยหนูขอเหาะเลย ขอเหาะเที่ยวเลยเหาะมาเที่ยวไปเที่ยวจังหวัดอะไรดิอยากให้ไปเที่ยวจังหวัดอะไรดิ
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
ฮะ จังหวัดอะไร
ไม่เห็น
เขมร อ๋อเนี่ยอันนี้หักหอกก่อนถามที่เขาเหาะยัง
พอยัง
เหาะยังแล้วเหาะแล้วเห็นอะไรบอกมาด้วย
เห็นท้องฟ้า
นะ พูดดังๆฮะ
ท้องฟ้า เห็นท้องฟ้า
ท้องฟ้าเหาะไปแล้วมองมาข้างล่างนี่เห็นผู้คนไหม
เห็น
เห็นใช่ไหม ที่ไหนน่าเที่ยวนะกรุงเทพเหรอ หนูไปลองเหาะรู้จักกรุงเทพไหม เราไปเหาะเที่ยวกรุงเทพไป
จะเข้ามาแล้ว
ใช่ไหม เหาะยังกรุงเทพเจอตึกสูงๆไหม งั้นเหาะเข้าไปดูตึกเขาหน่อย
อันนี้คือวัดบางเลนอยู่นี่ วัดบางเลนอยู่นี่ มาที่ผมสวนอนุสรณ์
เห็นตึกสูงยัง เห็นในตึกมีคนอยู่ไหม
อืม
มีเข้าไปเล่นกับเขาหน่อยเข้าไปในตึก
มีเด็กนะ
ใช่ปะ
เด็กเล็กอ่ะ
เข้าไปยัง เห็นชัดไหมเนี่ยยืนยัน
ครับ
ลองเหาะไปใหม่เห็นพวกโรงพยาบาลไหม ไปเที่ยวโรงพยาบาลหน่อย เจอโรงพยาบาลยัง นะ
แล้ว
โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลเขาบอกโรงพยาบาลมีคนตายเยอะนี่ตกลงจริงไหม
กิน
ฮะ จริงแล้วหนูแล้วชื่ออะไรนะโจเห็นวิญญาณคนตายไหม ฮะ ไปดูห้องดับจิตเลยห้องดับจิตรู้จักไหมห้องที่เขาเก็บศพคนอ่ะ ดูยัง เด็กกำลังยืนสมาธิอยู่ โจอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมไปถึงห้องยัง ได้เห็นวิญญาณนะ
เฮ้ย
วิญญาณฮะ
เฮ้ย
ตกลงเห็นไหมไม่เห็นใช่ปะอยากให้พี่เขาไปเที่ยวที่ไหนอีก บอกให้เขาไปเที่ยวสวรรค์ไป ใช่ปะโจกราบพระเจ้าที่ว่า มีเทวดานางฟ้าที่รู้จักโจไหมให้มาหาโจสัก3 คนไป โจกราบพระเจ้านะขอให้พระเจ้าเรียกเทวดานางฟ้าที่รู้จักโจมาหาโจ3 คน ถึงจะให้เขาพาเที่ยวสวรรค์ อันนับ1 ถึง 10นี่ว่าให้เทวดามาหา
หนึ่ง สอง
เนี่ย ตะกี้หนูมายืนเนี้ยหนูมานั่งเนี้ย
ห้า
นับเร็ว
หก เก้า
ถามที่มีเทวดานางฟ้ามาหาเนี่ย
เป็นเทวดาลอยฟ้าอย่าง
ฮะรู้ถามที่มาหากี่คน
มาหากี่คนมาหากี่คน
สาม
สาม
ฮะ สามเป็นผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คน
ผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คน
ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ฮะ
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ผู้หญิงหนึ่งให้บอกผู้หญิงที่หน้าตายังไงผู้หญิงสวยไหมตรงนี้
ผู้หญิงหน้าสวยไหม
ผู้หญิงแต่งชุดอะไรบ้าง
ฮะ
ฮะผู้หญิงสวยไหม สวยมากหรือสวยน้อย
สวยมาก
ฮะ
มาก
เขาบอกอะไรนะ
สวยมาก
สวยมากแล้วผู้หญิงแต่งชุดสีอะไร
ที่นั่งสูงที่สบาย
สีม่วง
ฮะ
ม่วง
สีม่วงเหรออ๋อเห็นชัดไหม ชัดแล้วผู้ชายอ่ะ
ชุดสีดำ
ฮะ
สีดำ
โอ้เนี่ยส่วนใหญ่เทวดาเขาไปแต่งชุดสีดำเนี่ยบอกให้เขาเปลี่ยนชุดเป็นสีทองเลย สีทอง บอกให้เขาเปลี่ยนชุดได้ไหม ได้
เคลียร์ต้องเคลียร์
เออถามเขาดิว่าสวรรค์มีจริงไหม
ต้องเคลียร์
อืม
มี ให้เขาพา เราถามที่บนสวรรค์มีเจดีย์ไหมเจดีย์บนสวรรค์มีไหม ฮะมีใช่ไหมบอกให้พี่เขาพาไปหาเจดีย์ไปไหว้เจดีย์บนสวรรค์ดีป่ะไปมาถามหน่อยดินับ1 ถึง 5ไปให้เขาไปเที่ยวสวรรค์
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ถามที่ถึงสวรรค์เนี่ย
ถึงสวรรค์ยัง
ถึงให้เขาบอกมาที่สวรรค์มีอะไรบ้างนะ
ถึงสวรรค์มีอะไรบ้าง
มีคน
ฮะ
นะ
คน
สวรรค์มีอะไรบ้าง ฮะ
สวรรค์มีอะไรบ้าง
มีคน
มีคน
ฮะ
มีคน
คนเยอะไหม กี่คน10 คน100 คน1,000 คน10,000 คนเห็นคนกี่คน
100 คน
100 คนได้เห็นเจดีย์ยัง นะเจดีย์สวยไหม เราไปไหว้เจดีย์แล้วเราก็เอาบุญให้กับชาวสวรรค์ใช่ปะ ตอนนี้เรายืนยันที่เราเห็นเทวดานางฟ้าเยอะไหม แล้วมีเทวดานางฟ้าสวยไหม
สวย
สวยคุยกับเขาได้ไหมให้เขาบอกฝากมาบอกพวกเด็กๆหน่อยว่า เขาดีใจไหมที่ว่ามีมนุษย์มาเที่ยวได้เขาดีใจไหม ฮะให้เขาจะฝากบอกหนูน้อยหน่อยจะฝากได้ไง ว่า วันข้างหน้าทำไงหนูน้อยจะได้ไปอยู่บนสวรรค์ให้เขาบอกวิธีมา นะหนูถามดิให้เขาบอกคุยมาเขาคุยว่าไง
มาตรงรถแล้ว
เขาบอกยัง เห็นอยู่ไหม ถ้าจะให้คนยุคนี้ไปตายแล้วได้ขึ้นสวรรค์ต้องทำไง
ทำความดี
ทำความดี ต้องไปทำบุญไหม แล้วมา เรามาต้อนรับพระเนี่ยเราได้บุญไหม ฮะ บุญเยอะหรือบุญน้อย
เยอะ
เยอะควรทำใช่ไหมตั้งใจใช่ปะหนูเนี่ยเดี๋ยวหนูต้อนรับพระใช่ปะใช่ไหมเราได้บุญเยอะใช่ปะ เออตกลงเห็นนางฟ้าเทวดา เห็นชัดไหม ใช่ปะรู้สึกยังไง ตกลงสวรรค์มีจริงไหม
มี
ฮะ ถ้าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงไหม เราลองมองจากสวรรค์ลงไปดิเราว่าเราสามารถมองเห็นนรกได้ไหมให้มองไปดูว่าเห็นเขาบอกนรกมีพญายมอ่ะให้เรามองดูว่ามีพญายมอยู่ในนรกไหม ดูซิว่าเราเห็น หนูนับ1 ถึง 5ที่ให้เขามองดูว่าเขา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มาถามเขาดิเขาเห็นนรกยัง
เห็นนรกยัง
เห็นอะไรอะนรกบอกมา3อย่างดิมีอะไรบ้าง
นรกมีอะไรบ้าง ฮะ
มี คนไม่ดี
ฮะ
คนไม่ดี
คนไม่ดี คนไม่ดีถูกทรมานไหม
ถูก
เห็นทรมานยังไงบ้างอะ
โดนหมากัด
หมากัด โดนอะไรอีก
โดนแทง
ฮะ
โดนแทง
โดนแทง และน้ำทองแดงมีไหม
มี
ต้นงิ้วมีไหม ฮะ ดูดิดูดีๆให้เขาดูดิต้นงิ้วมีไหม ต้นงิ้วที่คนเจ้าชู้ไปปีนเนี่ยมีไหม
มี
เห็นแล้วเหรอแล้วพญายมเห็นยัง
นะครับ
พญายมตัวใหญ่ๆที่ตัดสินคดีอ่ะเห็นยัง เห็นแล้วใช่ไหมน่ากลัวไหม
น่ากลัว
ฮะ น่ากลัวเห็นชัดไหมเนี่ย ชัดต่อโตขึ้นเราจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
คนดี
คนดีเราจะทำบุญใช่ไหม ดูแลพ่อแม่นะเข้าใจใช่ไหม เอาบุญให้พญายมเลยเนี่ย ขอบุญให้พญายมได้ไหม โอเคเฮ้ย ตะกี้เขาบอกว่าใครตายแล้วนะ
ปู่
ปู่ ข้างบนมีเทวดาอยู่มีเทวดานางฟ้าอยู่ไหม บอกให้เขาพาไปหาปู่หน่อย ให้นับ1 ถึง 5เนี่ยให้เราขอให้เทวดานางฟ้าพาไปหาปู่หน่อย
สอง สาม สี่ ห้า
หนูถามที่ว่าเทวดานางฟ้าพาเขาไปยัง
ห้า มายัง
ตกลงปู่อยู่ที่ไหนปู่อยู่ในนรกเมืองมนุษย์หรืออยู่บนสวรรค์
สวรรค์
สวรรค์เอ้ยเอาเขาบอกปู่อยู่สวรรค์ถามที่ว่าเขาเห็นปู่ยัง
เห็นปู่ยัง
เห็นแล้วใช่ปู่เราไหม ปู่เป็นคนหนุ่มหรือคนแก่
แก่
คนแก่ปู่กำลังทำอะไรอยู่
ทำความดี
ฮะ
ทำความดี
ไม่ปู่กำลังนั่งนอนยืนเดินกำลังทำอะไรอยู่
นั่ง
ฮะ
นั่ง
นั่งอยู่ เข้าไปกอดปู่ได้ไหมตกลงใช่ปู่เราไหม ยืนยันดิ เห็นปู่ชัดไหมเนี่ย ชัดฮะ ชัดหรือไม่ชัด
ชัด
ชัดถามปู่ดิว่าปู่มีความสุขหรือมีความทุกข์
ความสุข
สุขมากหรือสุขน้อย
สุขมาก
สุขมากปู่ดีใจไหมที่เรามาหา ปู่จะฝากบอกใคร
บอกหนู
ฮะ
บอกผม
บอกเราเหรอบอกว่าไง
บอกว่าให้ไปบอกพ่อแม่
บอกว่าไงบอกพ่อแม่ว่าไง
ว่าหนูไปหาปู่ได้
นะ
ว่าหนูไปหาปู่ได้
ไปหานะ
ไปหาปู่ได้
อ๋อบอกให้ไปบอกพ่อแม่ว่าเราไปหาปู่ได้ เอาดีนะ พ่อแม่จะเชื่อไหมล่ะถาม
ไม่เชื่อหรอก
ถ้าพ่อแม่ไม่เชื่อบอกให้พ่อแม่ทำบุญให้ไหม เราก็บอกว่าเราปู่มาเข้าฝันก็ได้นะดีไหม เหมือนเราฝันเห็นนะปู่ฝากแล้วปู่จะ ฝากบอกเรื่องอะไร
ขอให้หนูเรียนเก่งๆ
อะขอให้รู้เราเรียนเก่งๆเป็นเด็กดีถามปู่ดิว่าปู่มีสมบัติซ่อนไว้ที่ไหนไหม เมืองมนุษย์อ่ะไม่มี มีหรือไม่มี ไม่มีเอางั้นเราขอบุญให้ปู่นะให้ปู่มีความสุขให้ปู่เก่งๆให้ปู่มาเข้าฝันแล้วให้ปู่ มาให้โชคลาภได้ไหมลองดูขอพระเจ้าเอาบุญให้เขาให้ปู่นะ ใช่ปะเอาเรานับ1 ถึง 5ให้เขาเอาบุญให้ปู่
หนึ่ง
ให้ปู่หนุ่มๆด้วยก็ได้ เป็นไงปู่หนุ่มขึ้นยัง แล้วปู่เก่งขึ้นยัง
หนึ่ง
เนี่ยปู่มาเข้าฝันได้ยัง ให้ปู่มาดูแลเรานะ ดีใจไหมเนี่ย
ใจ
เข้าไปกอดยัง ใช่ปะ กอดแล้วใช่ปะ ยืนยันได้เห็นชัดไหม
ชัด
ชัดใช่ปะ ฮะ นับ1 ถึง 5ให้เขาลืมตาขึ้น เข้าไปกอดแล้วนะ
ห้า
เอา
ลืมตา
ลืมตา
ค่อยๆ
ตกลงจำได้ไหมตกลงได้เห็นปู่จริงยัง
แล้ว
นะ
เป็นแล้ว
นี่พูดจริงหรือพูดไม่จริง
ก็จริง
พูดจริงกี่เปอร์เซ็นต์
100%
100% เหรอ เห็นไหม
แล้วจะถาม
มีความสุขไหม
อืม
สนุกไหมนั่งค่อยๆนั่งไป
นั่งได้เลย
นะมีความสุขไหม
ขอลมเขียวนะ
อืม
เฮ้ยลองถามหน่อยดิ
โอเค
เขาเห็นจริงไหม
เห็นไหม
เห็นจริง
โกหกไหมเนี่ย ไม่โกหกใช่ไหม
ตอนนี้หัวขบวน
เห็นชัดด้วยใช่ปะ
ไปต้อนรับตากแดด
ชัด
ดีใจใช่ไหมขอบคุณลุงยังดี
ไม่อะ
มึงครับ
จะได้ใบเบียร์
ขอบคุณลุงยัง ขอบคุณนะ
อุ้ย
นะดีใจใช่ไหม